ทางห้างเนี่ยต้องการกล้วยอาทิตย์ละสองครั้งนะทุกสัปดาห์ โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับหนึ่งทั้งปริมาณคุณภาพระยะเวลาการจัดส่งเนี่ยเราต้องมาวางแผนผมจะต้องปลูกทุกๆเดือนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุก เราเดินทางมาที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา จะนำทุกคนมาพบกับต้นแบบของการผลิตกล้วยหอมทองเข้าสู่ตลาดโมเดิร์นเทรด เบื้องหลังของการจัดการฟาร์ม มีอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญบ้าง ฟังข้อมูลจากดรอนันต์ดาโลดม ผู้ขับเคลื่อนโครงการปลูกกล้วยหอมทองของฟ้าประทานฟาร์มค่ะ
ซึ่งในฐานะที่ผมเป็นที่ปรึกษาของฟ้าประทานฟาร์มได้เริ่มโครงการปลูกกล้วยหอมทองที่อำเภอวังน้ำเขียวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน ห้า ไร่ ถ้าเราจะมีการปลูกให้มากขึ้นเนี่ยปัญหาเรื่องการตลาดเนี่ยจะต้องได้รับการพิจารณาในเบื้องต้น ก็เลยได้มีการดำเนินการในการเจรจาปลูกกล้วยหอมทองส่ง Modern Trade ภายใต้ Contract Farming จากการเจรจากับทาง เดอะมอลล์ ก็ได้ข้อตกลง สี่ ประการด้วยกันประการที่หนึ่งนะครับ Product ก็คือกล้วยหอมทองนะฮะนะครับสองก็คือมาตรฐานขนาดของลูก Sizing นะเรื่องของผิวนะเรื่องของรสชาติ แต่ว่าเงื่อนไขสำคัญสินค้าที่เราทำจะต้องผ่านกระบวนการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรก็คือ เจ เอ พี
การปลูกและการดูแลรักษาไปสู่คุณภาพของผลผลิตที่ดี
ประการที่หนึ่งเรื่องการกลายพันธุ์ ดังนั้นพันธุ์ที่เราใช้เนี่ยพันธุ์กล้วยหอมทองเนื้อเยื่อก็คือมันจะตรงกับสายพันธุ์ จะไม่มีการกลายพันธุ์ ซึ่งจะต้องมีการสั่งล่วงหน้า เราจะใช้เนื้อเยื่อหน่อแรกต้นแรกนะ ถ้ามีหน่อที่ออกมาเกินเราจะเก็บไว้ทำหน่อสองในปีต่อไปแปลงต่อไป ทางห้างเนี่ยต้องการกล้วยอาทิตย์ละสองครั้งนะทุกสัปดาห์ โอ้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับหนึ่งทั้งปริมาณคุณภาพระยะเวลาการจัดส่งเนี่ยเราต้องมาวางแผน ผมจะต้องปลูกทุกๆเดือนเลยนะครับ เดือนละห้าไร่จากการที่เราปลูกทุกเดือนเนี่ยเราจะมีของเข้าสู่ตลาดนะตามระยะเวลาที่กำหนดไว้โดยรถห้องเย็นนะฮะ
เพื่อให้เห็นขั้นตอนและวิธีการในการจัดการฟาร์ม เราจะให้คุณอดุลในฐานะที่เป็นผู้จัดการดูแลฟาร์ม ถ่ายทอดให้ฟังนิดนึง ทำไมปลูกกล้วยต้องทำการแต่งหน่อค่ะ
การแต่งหน่อของกล้วยหอมทองนี้ควรจะแต่งตั้งแต่อายุสามเดือนขึ้นไป จะแต่งไปเรื่อยๆครับ หน่อที่จะไว้เพื่อทดแทนต้นแม่เนี่ยจะไว้หน่อหนึ่งตอนอายุเจ็ดเดือนแล้ว ปีกล้วยจะออกมาทางนี้นะครับ การไว้หน่อแม่เพื่อทดแทนต้นเก่าไว้จะต้องไว้ฝั่งตรงกันข้ามกับที่มันโน้มลงครับมันปลอดภัยจากการล้มจากการปักหลักสำหรับค้ำจะแต่งใบแก่ออกใบที่เป็นโรคออกใบแห้งเอาออกหมดต้นหนึ่งควรจะมีก้านใบไว้ประมาณ
นอกเหนือจากการแต่งหน่อ
เก้าถึงสิบเอ็ด ใบ
ทำไมต้องตัดปลีกล้วยและมันส่งผลกับพัฒนาการของกล้วยในเครืออย่างไร
ขั้นตอนการตัดปลีครับมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กล้วยมีคุณภาพถ้าตัดปลีช้ากล้วยจะลูกเล็กเป็นเหลี่ยมทำให้ไม่ตรงกับที่ตลาดต้องการ
หลังจากปลูกแล้วอายุ หกถึงแปด เดือนครับเขาก็จะเริ่มออกปลีแล้วกล้วยพอออกปลีมาเสร็จแล้วเริ่มมาเป็นหวีขนาดนี้เราก็จะนับข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ครับแล้วเราก็ตัด เสร็จปุ๊บเราก็จะเขียนวันที่ที่เราตัดไว้นับจำนวนเครือที่เราตัดได้เพื่อประมาณการในการขายอายุก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันครับหลังจากตัดปลีครับ
เบื้องหลังของการส่งเสริมคุณภาพ ปัจจัยการผลิตอย่างปุ๋ยหรือธาตุอาหารสำหรับพืช ย่อมมีบทบาทสำคัญ ในระยะต่างๆ มีสูตรไหนกันบ้างคะ
เนื่องจากเนื้อเยื่อต้นมันเล็กการเตรียมดินเราต้องเตรียมให้ดีละเอียดกว่าใช้หน่อทำหลุมเสร็จแล้วก็เราเอาขี้งัวมาใส่ หลังจากปลูกประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนจะใช้ปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตราร้อยกรัมใส่ครั้งเดียวถ้าหากว่าการเจริญเติบโต หนึ่งถึงสี่ เดือนนะไม่ดีพอ โตไม่สม่ำเสมอก็จะใช้ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดคำมาแทนหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อหนึ่งต้นหว่านรอบโคนสูตรนี้จะใช้ในกรณีที่เราแยกหน่อมาปลูก พออายุสี่เดือนถึงห้าเดือนจะใช้ปุ๋ย สิบหก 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 หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อหนึ่งต้นหว่านรอบโคน ช่วงนี้ต้นอายุแปดเดือนระยะที่เริ่มให้ปลีครับกล้วยเริ่มจะออกเครือจะเริ่มทำการใส่ปุ๋ยเป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อต้นเราจะใช้สูตรนี้เพื่อบำรุงผลและรสชาติของกล้วยหอมทองเนี่ยครับ การให้ปุ๋ย สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นี่จะให้สองครั้งคือหนึ่งตอนให้เครือสองหลังจากใส่ไปแล้วหนึ่งเดือนก็จะเริ่มให้อีกครั้งหนึ่งในอัตราเท่ากันครับ คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมต่อต้นครับ
ความสำคัญที่ต้องห่อผล
เรื่องของการดูแลรักษา เรื่องการที่จะให้ได้ผิวสวยได้มาตรฐานนะฮะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องตำหนิจากการที่ถูกแมลงเข้าไปกัดกินทำลาย ปัญหานี้เราแก้ได้นะครับโดยการห่อ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ การตัดแต่งนะเพื่อการส่งห้าง เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่าย คิว ซี นะฮะว่าลูกไหนเป็นยังไงได้ขนาดไหมแพ็คยังไงมีสติ๊กเกอร์ติดไหม เพราะว่าเราส่งไปนะครับ มีทั้งที่เป็นลูกนะตามออเดอร์ที่สั่งมา มีทั้งที่เป็นหวี หวีก็ขึ้นอยู่น้ำหนักด้วยนะครับนะว่าเกรด เอ เอ น้ำหนักเท่าไหร่ เกรด เอ เท่าไหร่ ตรงนี้นะครับเราสามารถทำคุณภาพได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือนะครับขายหน้าแปลงบ้าง กล้วยหอมที่เราตกเกรดเรามีการแปรรูป เราไม่ได้สูญเสียเลยแม้แต่นิดเดียว ฟ้าประทานฟาร์มเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาการผลิตการเกษตรอย่างยั่งยืนนะฮะ แปลงที่เราปลูกขึ้นมาเราใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะ ที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อม ไม่ก่อให้เกิดมลพิษนะต่อดินต่อน้ำต่ออากาศ เกษตรอยู่ได้สิ่งแวดล้อมอยู่ได้ เมื่อเกษตรกรสามารถผลิตได้ตามมาตรฐานคุณภาพมีความปลอดภัยแล้วเนี่ยราคานี่นะครับจะต้องให้เขาได้ด้วย ตัวเกษตรกรต้องมีรายได้อย่างเพียงพอต่อการดำรงชีพในการเกษตรของเขาด้วย แล้วก็แม้แต่พนักงานที่ทำงานอยู่ในฟาร์มเอง ก็มีหลักประกันในเรื่องรายได้นะอย่างยั่งยืนมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อันนี้คือความภาคภูมิใจ
ส่องสูตรลับจากฟ้าประทานฟาร์ม ผู้ผลิตกล้วยหอมทองภายใต้พันธสัญญากับคู่ค้าพบว่า เลือกใช้สายพันธุ์กล้วยหอมทองที่มาจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์มาตรฐาน ขยายพันธุ์เพิ่มด้วยหน่อจากต้นแม่ที่มาจากเนื้อเยื่อ แต่จะใช้ไม่เกิน สาม ปี กระจายการผลิตโดยแบ่งพื้นที่การปลูกเป็นแปลงแปลง แปลงละ ห้า ไร่ และปลูกใหม่ในระยะเวลาที่ห่างกัน หนึ่ง เดือน เพื่อให้ได้ผลผลิตต่อเนื่องในทุกๆสัปดาห์ มีการจัดการฟาร์มที่ดี เป็นไปตามหลักมาตรฐาน จี เอ พี การผลิตกล้วยหอมทองเพื่อให้ได้ทั้งขนาด รสชาติ และคุณภาพ หลังปรับปรุงโครงสร้างของดินที่ดีแล้ว การใส่ปุ๋ยครั้งแรก เพื่อสร้างการเจริญเติบโต จะใช้ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ในอัตรา หนึ่งร้อย กรัมต่อต้น หรือบางกรณี เมื่อหน่อกล้วยเติบโตไม่สม่ำเสมอ จะใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ในระยะเดือนที่หนึ่ง ถึงเดือนที่สี่ ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น และเมื่อต้นกล้วยมีอายุเดือนที่สี่ ถึงเดือนที่ห้า จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น เมื่อต้นกล้วยมีอายุ แปด เดือนขึ้นไป กล้วยออกปลีและเริ่มตกเครือ จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อต้น เพื่อบำรุงผลและเพิ่มรสชาติของกล้วยหอมทอง โดยใส่สองครั้งก่อนการเก็บผลผลิต เพื่อผลลัพธ์ของการทำคุณภาพ ตามเป้าหมายในการส่งลูกค้า ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน